ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NextGearReviews บ้านของคนรักรถที่ต้องการข้อมูลเชิงลึกรีวิวเจาะลึก และทุกสิ่งที่ขับเคลื่อนโลกยานยนต์ไปข้างหน้าถ้าคุณหลงใหลในเทคโนโลยีรถยนต์รุ่นใหม่ คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปดูหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่น่าจับตามองที่สุดแห่งปี Toyota Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือแค่อยากรู้ว่า Toyota ปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ในรุ่นใหม่ นี้เตรียมตัวให้พร้อมเพราะคลิปนี้จะพาคุณไปสำรวจทุกมุมของรถคันนี้ เริ่มกันเลย Toyota Fortuner เป็นรถที่ครองใจคนรักความแข็งแกร่ง ความทนทาน และความอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวมา โดยตลอดแต่ด้วยการแข่งขันที่สูงขึ้น และความคาดหวังของผู้บริโภคที่เพิ่มขึ้น Toyota รู้ว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบหก ต้องไม่ใช่แค่การสานต่อชื่อเสียงเดิม แต่ต้องพัฒนาอย่างแท้จริง และพวกเขาทำได้ ภายนอกของ Fortuner ปี สองพันยี่สิบหก ถูกปรับโฉมครั้งใหญ่แม้จะยังคงท่าทางที่บึกบึน ตามสไตล์เดิมแต่ดีไซน์กลับเฉียบคม และทันสมัยยิ่งขึ้นด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ดุดันโคมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ให้ความรู้สึกพรีเมียม และล้ำยุคพร้อมไฟ ดี อาร์ ดีไซน์ใหม่ ฝากระโปรงหน้า และแนวเส้นด้านข้างถูกออกแบบ ให้ดูแข็งแรงช่วยเสริมลุคความบึกบึนของ เอส ยู วี คันนี้ มองจากด้านข้างจะเห็นได้ถึงเส้นสายที่ดูสะอาดตาและไหลลื่นมากขึ้น ซุ้มล้อถูกเน้น ให้ดูโดดเด่น เสริมภาพลักษณ์รถ พร้อมลุยล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วในรุ่นท็อปเติมความหรูหราให้กับภาพลักษณ์ของรถในเมือง ด้านท้ายได้รับการปรับแต่งด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ ที่เชื่อมต่อกับฝากระโปรงท้ายอย่างลงตัวกันชนท้ายแบบใหม่ ช่วยให้รถดูบึกบึนมากขึ้น สปอยเลอร์ด้านหลังถูกออกแบบใหม่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ และราวหลังคาก็ถูกดีไซน์ ให้ดูเนียนตาและกลมกลืนกับตัวรถมากกว่าเดิม เปิดฝากระโปรงหน้า Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลังสองทางเลือก โดยหนึ่งในนั้นคือระบบ ไมลด์ Hybrid ครั้งแรก ในตระกูลนี้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สอง แปด ลิตรแบบสี่สูบยังคงใช้งานอยู่แต่ได้รับการปรับปรุง เรื่องประสิทธิภาพ และแรงบิด ด้วยระบบเทอร์โบใหม่ และมอเตอร์ สี่สิบแปด โวลต์ ทำให้แรงม้าอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบ ตัวพร้อมแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตรแรงและประหยัดกว่าเดิม ในบางตลาดยังอาจมีเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ สองจุดสี่ ลิตรแบบไฮบริด ซึ่งเน้นการขับขี่ในเมืองให้ประหยัดและเงียบยิ่งขึ้น และแน่นอนว่า Fortuner ยังคงเป็นรถที่ใช้แชสซีแบบ Body on Frame ซึ่งเหมาะกับการลุยแบบเต็มรูปแบบ ด้านการขับขี่โตโยต้าปรับปรุงช่วงล่างใหม่ ให้ขับนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้นระบบกันสะเทือนด้านหลังแบบ Multi-Link ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีพวงมาลัยมีน้ำหนัก และตอบสนองดีขึ้น โดยเฉพาะการใช้งานบนทางด่วน การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่แผงคอนโซลหน้าใหม่ หมดมีจอสัมผัสกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอชัดตอบสนองเร็วและเทียบชั้นกับคู่แข่ง จากเกาหลีได้สบาย หน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบสอง สาม นิ้วแสดงผลข้อมูลได้หลายรูปแบบ ทั้งระบบนำทางข้อมูลระบบไฮบริด และการแจ้งเตือนด้านความปลอดภัยวัสดุภายในห้องโดยสารดูหรูหรายิ่งขึ้นมีทั้งพื้นผิวลุ่มลื่นแถบตกแต่งอลูมิเนียมไฟ Ambient Light และวัสดุลายไม้ในรุ่นท็อป พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวาง โดยเฉพาะแถวที่ หนึ่ง และ สอง ส่วนเบาะแถวที่ สาม ยังเหมาะกับเด็ก หรือการเดินทางระยะสั้นระบบพับเบาะก็ถูกปรับให้ใช้งานง่ายขึ้นพื้นที่เก็บสัมภาระกว้าง และมีฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเปิดด้วยเท้าในรุ่นสูงสุด อุปกรณ์มาตรฐานใน Fortuner สองพันยี่สิบหก จัดเต็มตามสไตล์รถยุคใหม่ เช่นกล้องมองรอบคันระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนขณะถอย และระบบป้องกันการชน พร้อมตรวจจับคนเดินถนนชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ได้รับการอัปเกรด ให้ตอบสนองได้ดีกว่าเดิม สายเทคโนโลยีก็ไม่ต้องน้อยใจมีแท่นชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี ซี หลายจุดเครื่องเสียง เจ บี แอล สิบสี่ ลำโพงกล้องติดรถจากโรงงานระบบสตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกลกุญแจดิจิทัล และระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ ด้านสมรรถนะนอกถนน Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังคงความดุดัน ไม่เปลี่ยนระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบเลือกได้มีโหมด การขับขี่ Terrain Management ให้เลือกทั้งโคลนทรายหิน และหิมะ พร้อมระบบล็อกเฟืองท้าย และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ในเรื่องราคาโตโยต้าตั้งราคามาอย่างสมเหตุสมผลแม้จะสูงขึ้นเล็กน้อย จากรุ่นเดิม เพราะมีเทคโนโลยีใหม่ เข้ามาเพียบแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งความปลอดภัยเทคโนโลยี และความหรูหราก็ถือว่าคุ้มค่ามาก แล้วใครคือกลุ่มเป้าหมายของ Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก คำตอบคือทุกคนที่ต้องการรถ เอส ยู วี ครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนักผจญภัย หรือคนที่มองหาความมั่นใจในการขับขี่มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโฉม แต่มันคือการพลิกนิยามใหม่ของ Fortuner อย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมรีวิว Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ จากเราแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรกับ Fortuner รุ่นใหม่คุ้มไหม หรือยังมีอะไรที่คุณอยากให้ปรับปรุง นี่คือ NextGearReviews แล้วเจอกันใหม่ในการขับขี่ครั้งต่อไป